ช่างเปา ช่างเปา มาแล้วจ้า ช่างเปาเป็นมิตร ยิ้มกว้างเวิร์นท้องฟ้า ให้คน
ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่างเปาเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้ช่างเปาจะมารีวิว เกี่ยวกับตัว Smart Water Level นะครับ หรือหรือเรียกสั้นๆว่า Smart Meter นะครับ ซึ่ง ไอตัว Smart Meter เนี่ย ก็คือคุณสมบัติของมันก็คือมันสามารถที่จะ ตรวจสอบการใช้น้ำแบบ Real Time นะครับ ก็คือ ตรวจสอบโดยการใช้งานผ่านแอปมือถือนะครับ อ่าหรือว่าพวกแอป Smart Life อย่างเงี้ยครับ อืมทีเนี้ย ข้อดีของมันก็คือมันสามารถที่จะ ควบคุมการเปิดปิดวาล์วระยะไกลได้ ก็คือ ถ้าตัวมิเตอร์เนี่ยมันเชื่อมต่อกับ ตัว Wi-Fi อ่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ทุกมุม ที่ไหนของโลกคุณก็สามารถที่จะมา มอนิเตอร์ดูได้แล้วก็ ควบคุม ตัวปั๊มน้ำของบ้านคุณได้นะครับ ก็อันนี้ มันก็จะมีระบบในการตรวจจับ กรณีที่ ท่อประปารั่วหรือว่าท่อประปาแตก เครื่องตัวนี้มันก็จะรู้ว่า ถ้าสมมติว่ามันน้ำมันเกิน หนึ่งพันแกลลอนต่อวัน มันก็จะปิดอัตโนมัติให้ ครับ แล้วทีนี้ไอตัว ตัววาล์วเนี่ยมันสามารถที่จะเราสามารถที่จะควบคุมการเปิดการปิดของมันได้ ได้เอง อ่า สมมติว่าถ้าเราติดไปตามห้องเช่าถ้า ลูกค้าไม่จ่าย ไม่จ่าย ค่าค่าน้ำเนาะ เราก็สามารถที่จะสั่งปิดน้ำ จาก จากที่ไหนก็ได้ก็จะปิดน้ำไม่ให้ลูกค้าใช้เอ้ยไม่ให้ คนที่อยู่ในห้องใช้ อืม แล้วก็ไอตัวขนาดของ ท่อตัวมิเตอร์น้ำเนี่ย มันจะอยู่ที่ สามส่วนสี่นิ้วนะครับ อ่า แล้วก็การติดตั้งก็ติดตั้งไม่ยากนะ ตัวนี้จะมีแบตเตอรี่ในตัวนะ ประมาณ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็จะมีแบตสำรองอีก เป็นถ่าน เอ เอ สองก้อน นะ เวลาใช้งานมันก็จะ มีตัวเสียบ เป็น power adapter เสียบตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นแอปของตัว มิเตอร์นะครับ อันนี้สามารถที่จะดูผ่านเรียลไทม์ได้เลย ต่อไปเรามาดู ในส่วนของสเปคนะครับ ก็คือไอตัว Smart Meter เนี่ย มันจะรับคลื่น ที่ สองจุดสี่ จี แล้วก็ ห้าจี นะครับ ก็จะมีตัว แอล อี ดี ที่โชว์ ที่สามารถที่จะ เดินเข้าไปดูแล้วก็โชว์ได้เหมือนมิเตอร์ทั่วไปนะ แอปเนี่ยมันก็สามารถที่จะรีโมทเปิดปิด ตัว วาล์วได้ ตัวนี้ อ่า ก็จะเป็นเหมือน ฟังก์ชันก็จะเป็นเหมือนมิเตอร์นะ แล้วก็มันก็จะ detect ว่าน้ำ รั่วน้ำซึม หรือท่อประปาแตกมันก็รั่วได้ มันก็สามารถ detect ได้นะ อันนี้มันใช้อัลตราโซนิกนะในการวัด คืออัลตราโซนิกมันจะ วัดสองจุด จุดน้ำเข้ากับจุดจุดน้ำออก เราก็ต้อง มันก็ต้องมาหาผลรวม กัน เหมือนเรียนฟิสิกส์ม.ปลายนะ ในส่วนการตอบสนองเนี่ย ตัวนี้มันจะตอบสนองได้เร็วนะ อ่า แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนต่างๆว่าน้ำมีการใช้ผิดปกติหรืออะไรอย่างเงี้ย อ่า ควบคุมโดย ส่งไปหาตัวแอปมือถือนะ อ่า แล้วก็มันก็จะมีอะแดปเตอร์มาให้เป็น อะแดปเตอร์ เอ ซี to ดี ซี นะ ก็เป็นเหมือน คล้ายๆโทรศัพท์เราละ แล้วก็สามารถติดตั้งง่าย อ่ะ มาดูกันในส่วนของตัวพลังงานเนาะ ก็ มันก็ใช้ ไฟกระแสตรง ห้าโวลต์ สองแอมป์นะ มีแบตเตอรี่สำรอง เอ เอ หนึ่งจุดสอง โวลต์ ก็คือ สาม ก้อนนะ ก็มันมีแบตเตอรี่ ในตัวนะ จะมีความจุ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์ แบตเตอรี่แบบชาร์จได้ ตัวนี้ก็คือมันสามารถที่จะ เราจะเสียบชาร์จ ก็ได้หรือไม่เสียบก็ได้นะ แต่ทางที่ดีแนะนำให้เสียบไว้แล้วกัน เวลาที่มันเปิด เวลาการเปิดปิดวาล์วก็อยู่ที่ สิบสอง วินาทีนะ หรือ สิบสอง เซกนั่นเอง อ่า ก็เส้นผ่า เส้นผ่าศูนย์กลางของท่อก็คือ ดี เอ็น สองศูนย์ นะ หรือ ไดมิเตอร์ ก็คือ ยี่สิบ อ่า ยี่สิบ มิลลิเมตร นะ หรือ สามส่วนสี่ นิ้ว อืม ก็จะมีหน้าจอ แอล ซี ดี ส่วนความแม่นยำในการวัดอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง แกลลอนต่อลิตรนะ ก็คือความคลาดเคลื่อนที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ ถือว่าค่อนข้างโอเค ก็แรงดันขณะทำงานมันอยู่ที่ ศูนย์ถึงหนึ่งจุดสาม เมกะปาสคาลเนาะ ส่วนอุณหภูมิในการทำงานก็คืออยู่ที่ หนึ่งถึงหกสิบ องศาเซลเซียสนะ ความชื้นก็คืออยู่ที่ หนึ่งถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ก็จะเป็นความถี่มาตรฐานของเขานะ แล้วมันก็จะรองรับบลูทูธเวอร์ชันห้าด้วย สามารถที่จะเชื่อมต่อผ่านบลูทูธก็ได้ ในกรณีที่อินเทอร์เน็ตเราไม่มี ในตัวนี้มันจะเก็บ log ไว้ในตัวด้วย แล้วก็เก็บข้อมูลไว้บนคลาวด์ซึ่งตัวนี้มันจะสามารถที่จะ record ตั้งแต่เก็บเก็บข้อมูลไว้ตั้งแต่เป็นวันเป็นเดือนเป็นปีได้สามอย่าง เราสามารถที่จะดู recap ข้อมูลได้นะ ในส่วนของการกันน้ำกันฝุ่นเนาะ การกันน้ำก็อยู่ที่ ไอ พี หกหก นะ มันจะมีทั้งกันน้ำทั้งฝุ่น สามารถอยู่ในที่แจ้งได้ อ่า เพราะค่อนข้างทนพอสมควรนะ อ่ะ ในส่วนของการติดตั้งนะครับ ก็เนี่ยก็ติดตั้งตามรูป ในส่วนของการติดตั้งเนี่ย เราต้องดู เราต้องดูข้างข้างหลังนะ เพราะมันจะมีลูกศรชี้อยู่ ไม่ใช่ว่าติดตั้ง ขาขาออกแล้วมาเข้าอย่างนี้ไม่ได้นะ ต้องติดตั้งขาเข้าแล้วก็ออกครับ ถ้างั้นมันจะไม่ทำงานนะ อ่ะ เราไปดูวิดีโอกันดีกว่า อ่า นี่ครับวิดีโอ เขาก็จะเสียบ เนี่ย เห็นไหมครับ ลูกลูกศรชี้ อ่า เนี่ย ทางทิศทางของน้ำ น้ำเข้า อ่า แล้วก็เสียบ power adapter นะครับ อ่า เรียบร้อยครับ ทำการเปิดครับทำการ register ตัวมิเตอร์เข้ากับโทรศัพท์นะครับ จากการสแกน คิว อาร์ ของ ของตัวคู่มือที่มากับกล่องนะ ตัวนี้ก็ทำการ connect กัน ก็เชื่อมต่อสำเร็จ อ่ามันก็จะขึ้นนะครับ อ่าก็คือตอนนี้ยังไม่ได้มีการใช้งานนะ แปลว่า connect ตัว มิเตอร์กับแอปโทรศัพท์สำเร็จแล้ว อ่า ส่วนนี้เขาก็จะแถมตัวเกลียวสามทับสี่มาให้นะครับ เราก็ต้องไปซื้อ ท่อ สามเกลียวสามทับสี่เพื่อมาต่อ กับ ตัวประปานะครับ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะ ถัดไปเนี่ยจะเป็นการ ทดการต่อใช้จริงนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูหลักการของตัว Ultrasonic Flow Flow Rate Detector นะครับ ก็คือ น้ำมันจะเข้าตรงนี้นะครับ พอเข้าตรงนี้เสร็จเรียบร้อยอ่ะมันก็จะมีเซ็นเซอร์ที่คอยวัด อ่า มันก็จะมีจุดที่หนึ่ง จุดที่หนึ่งปุ๊บก็น้ำก็จะยิงไป เสร็จมาที่จุดที่สอง ฉะนั้น เมื่อมีน้ำไหลผ่านผ่านจุดที่หนึ่งเข้ามาเราก็ไหลไปจุดที่สองอ่ะเราก็จะรู้ตำแหน่ง น้ำที่จุดที่หนึ่งกับจุดที่สองเราก็จะรู้ความเร็วของน้ำที่มันไหลผ่าน เราก็จะคำนวณหา ความเร็วของน้ำได้ ก็คือแบบง่ายๆก็คือ S ส่วน S ส่วน T นะ ก็เราก็จะได้ความเร็วออกมา อันนี้หลักการคร่าวๆนะครับ มันก็จะรู้ว่าน้ำ ความเร็วของน้ำเท่าไหร่ แล้วก็ค่อยมาคำนวณหาปริมาตรของตัวท่อนะว่าท่อมีขนาดเท่าไหร่ อ่าแล้วก็มาคำนวณหา ความเร็วแล้วก็ขนาดท่อก็จะได้ปริมาตรน้ำออกมาครับ ก็เดี๋ยวไปดูคลิป การ การติดตั้งจริงนะครับ
ก็นะครับ ก็อันนี้ก็ติดตั้งเอ่อเป็นมิเตอร์วัดน้ำนะครับ ของ Tuya เนาะ ของ Tuya เนี่ยมันก็จะเชื่อมต่อผ่านตัว Wi-Fi เนาะแล้วก็จะไปโชว์ค่าในแอป แล้วก็โชว์ค่าที่ตัว ตัวมันเองเนาะอ่าจะเห็นได้ว่ามันก็ตอนนี้ อ่า เขาเรียกว่าการ ใช้น้ำไปกี่คิวเนาะอ่ามันก็จะบอกนะ ครับ ส่วนการติดตั้งอ่ะมันก็จะแถมตัวข้อต่อมาให้นะสองอันแล้วก็ไปเสริมข้อต่อนี้เอา อ่า เนี่ย ครับผม ก็อันนี้ก็ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว อ่า มันก็จะมีตัว อ่า ที่เป็น power supply เนาะ ก็ power supply เนี่ยควรจะทำเอาท่อเนี่ยใส่ไว้ เพราะว่าการอ่า เวลาที่ฝนตก หรือกันแดดกันฝนเนาะ มันจะช่วยยืดอายุการใช้งานของ ของตัวสายไฟนะครับ ก็ ตัวนี้ adapt อะแดปเตอร์ที่ ห้า โวลต์นะครับ ก็คือตัวนี้มันจะกินไฟ อ่า ที่ ห้า โวลต์ ตัวนี้ Tuya นะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวรุ่นอะไร เดี๋ยวผม อ่า ใส่ไว้ในใต้ลิงก์นะครับ อ่า ก็ทำปลั๊กมา แล้วก็เสียบ อ่า มี มีปลั๊กของ power ของตัวมิเตอร์ แล้วก็มีของมอของตัวปั๊มน้ำนะครับ อันนี้เขาอยากจะรู้ว่า อ่า การใช้น้ำของแต่ละ แต่ละครั้ง มันเท่าไหร่ อันนี้มิเตอร์ตัวนี้เป็นแบบ อ่า อัลตราโซนิกเนาะ ก็คือ อ่า ใช้อัลตราโซนิกในการวัด อ่า น้ำเข้าน้ำออกเนาะ มันจะไม่เหมือนมิเตอร์ทั่วไปที่เป็น อ่า เขาเรียกว่าใช้เหมือนกังหัน อ่า เหมือนเขาเรียกว่าใช้การหมุนในการวัดรอบเนาะ อันนี้จะเป็น อ่า ใช้ตัว คลื่นอัลตราโซนิกเนาะ ยิงเข้าไปขาฝั่งขา ขาเข้าและขาออก แล้วก็ อ่า นำค่ามาคำนวณ มันก็จะได้ อ่า ค่าที่ อ่า จำนวนน้ำออกมาเนาะ อ่า ตัวนี้จะไม่ ตัวนี้มันจะไม่ได้สัมผัสกับน้ำ มันจะเป็นการยิง อ่า คลื่นอัลตราโซนิกเข้าไป สองจุดก็คือฝั่งเข้ากับฝั่งออก แล้วก็มาคำนวณหาค่ากัน อ่า ตัวนี้เขาก็ทำไว้ดีนะ เป็น Industrial Grade นะ ไอ พี น่าจะ หกห้า นะครับ กัน กันน้ำ กันน้ำกันฝนนะ อ่ะ ดู ดู ดูจาก ที่ตั้งฮะ คือมันจะอยู่ข้างนอกอาคารนิดนึง คือฝนตกก็ไม่เป็นไรนะครับ รุ่นนี้ ก็ ถือว่าใช้งานสบายครับ สำหรับใครที่ต้องการ อ่า ที่ทำให้ชีวิตเรามันง่ายขึ้นนะครับ พวก smart home หรือ ไอระบบ ไอ โอ ที นะครับ ก็สามารถซื้อมาติดตั้งได้นะ ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวส่งลิงก์ให้ครับผม ครับ ก็จะประมาณนี้ ก็นะครับ ก็อันนี้ก็ติดตั้ง